This could be good for me. Lately I was
ท่านประธานแจ็คสันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วถ้าใครที่ติดตามแจ็คสัน ก็อตเซเว่นมาบ้างจะพอรู้ว่าแจ็คสันนั้นทำหลายอย่างมากๆเรียกว่าแทบจะเป็นทุกอย่างแล้ว ทั้งนักร้องเจ้าของธุรกิจโปรดิวเซอร์ นักแต่งเพลงกำกับ เอ็ม วี ไหนจะออกแบบแฟชั่นยังไม่พอแจ็คสันยังมีความสามารถรอบด้านกว่านั้นอีก เพราะเก่งทั้งการเต้นร้องเพลงกีฬางานวาไรตี้เรียกว่าทำอะไรมาเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงเข้าวงการมาเจ็ดปียิ่งตอนไม่มีโควิดแจ็คสันบินไปบินมาระหว่างจีน กับเกาหลีเพื่อทำงานไม่หยุดหย่อนเลย ถึงกระนั้นการปรากฏตัวในรายการดังของเกาหลีอย่าง Omniscient Interfering View ก็ทำให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆของแจ็คสันและได้รู้จักรวมถึงเข้าใจบทบาทต่างๆ และการทำงานของแจ็คสันมากขึ้นเรียกว่าได้เห็นการทำงานตลอดหนึ่งวันที่แสนยุ่งมากของแจ็คสันยุ่งขนาดที่ทำให้แจ็คสันแทบไม่มีเวลากินเวลานอนเลย แจ็คสันเริ่มต้นวันด้วยการเป็นโปรดิวเซอร์เพราะแจ็คสันกำลังทำเพลงที่ร้องร่วมกับเรนนักร้องซุปตาของเกาหลีซึ่งแจ็คสันลงทุนทำเองแทบจะทุกขั้นตอนทั้งแต่งเนื้อร้องทำนอง produce เพลงเองยันกำกับ เอ็ม วี ซึ่งไม่ได้แค่เขียนบทหรือสตอรี่บอร์ดและกำกับธรรมดาแต่แจ็คสันหาตากล้องทีมงานและสถานที่สำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี เอง แถมแจ็คสันยังหานักแสดงและผู้กำกับในกองถ่ายเองด้วย พูดเลยว่า story ของ เอ็ม วี ดีงามมาก พอดูจบแล้วอยากจะลุกปรบมือให้แจ็คสันดังๆนอกจากแจ็คสันจะแต่งเพลงและเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี แล้ว ในรายการ Omniscient Interfering View เรายังได้เห็นบทบาทท่านประธานแจ็คสันของทีมแวง บริษัทที่แจ็คสันก่อตั้งขึ้นมาเอง ซึ่งแจ็คสันได้เล่าว่าตอนก่อตั้งบริษัทมีเขากับทีมงานกันแค่สองคน แต่ปัจจุบันมีพนักงานกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนแล้ว แค่หนึ่งวันแจ็คสันมีการประชุมถึงสี่ครั้งทั้งคุยเรื่องบริษัทเรื่องแบรนด์เสื้อผ้าไหนจะเรื่องตกแต่งและออกแบบภายในบริษัทของตัวเองอีกจัดไปสามภาษาทั้งจีนกลางจีนกวางตุ้งและอังกฤษขอกระซิบว่าแจ็คสันในเวอร์ชั่นท่านประธานเท่ไม่ไหวกรี๊ดหนักมากจากการดูรายการ Omniscient Interfering View พบว่าแจ็คสันเป็นคนจริงจังกับการทำงานละเอียดทุกเม็ดและรักการทำงานมากๆเขาพูดในรายการเลยว่าอยากทำอะไรที่ทำได้ในตอนนี้แต่แน่นอนว่าก็สร้างความเป็นห่วงให้กับผู้จัดการเพราะแจ็คสันทำงานจนไม่มีเวลานอนและเวลากินข้าวอยากวิ่งไปดูแลมากๆเลยค่ะที่สุดเล่ามาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำงานของแจ็คสันเท่านั้นพูดเลยว่าผู้ชายคนนี้ทุ่มเทกับการทำงานมากจริงๆเพื่อให้ผลงานออกมาดีไม่ปล่อยผ่านอะไรไปง่ายๆและสัมผัสได้ถึงความรักงานที่ทำอยู่สมาชิกในรายการยังต่างพากันชมแจ็คสันหนักมากที่สำคัญแจ็คสันในเวอร์ชั่นจริงจังกับการทำงานเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆค่ะคุณ